ที่เมื่อจะมุ่งหากันไอ้จึงฟักสีเสียงสำเนียงเสียงเพลงห้องมาให้น้องจงคิดเสียว่าหนุ่มบ้านนาคนนี้ยังคอโอ้ยยวบ้านเด้กเนาะอย่าอย่าไม่ฮองคือบอฮองจะได้ ไอ้้ไอซินี่เหล่เลยบ้านี่นะซินี่ปะเหล่เลยไปน้ำกันบอกเขาจิมฮับอยู่น้าหองหมอ้อนี่บวยักเมือ่บอบวอยักเมื่อยักเมือม่อเย่ะบยักยู่นี่บวยักยู่แล้วเมื่อแล้ว กี่ฟังอ๋อลำอย่างนี่นะอันนี้เนะี่ยลำซี่พันดอนน่ะโอ้ยบาทกระไดเนาะพี่น้องเนาะบันไหนพันจีเพียนให้พันว่าพันจีนะั่นอาหมอนก่อน มอดก้อนเดี๋ยวฟังอ่าอ้าวสบายดีเพื่อนแน่นี่นะสบายดีสบายดียดยดพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนรอแม่สบายดียดพ่อแม่พี่น้องทุกคนอืมทุกคนมืนม้อนี้ไอ้บุญยูสีเมือ่อ <laughs> ไอ้บุญยูสีเมื่อแล้วเด้อเอาลงเมื่อนะ มื่อนี้ยบุญโยศีเมื่อปะแล้วเด้อเอ้าสบายดีพี่น้องบุญสุขคนอีกเธอหนึงเนาะมื่อนี้เป็นอีกมื่อนึงที่บุญโยสีได้ครอบอ่าน้องบุญย่างแล้วก็พอหมดท่านจีได้กลับไปบ้านก้อนอ่าแต่ว่าอันน่ะตอนนี้เนาะเรื่องการติดตามอาการข้องข้องน้องขนาดเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเนาะตอนท้ายคลิปในเนื่องบุญโยศีเบาสุดฟังว่านับจัก อ่ามือนี้เป็นมือวันที่เสวาฮานี่เพื่อนมีแพทยในการที่จะอันปินป่วน้องแนวใดตืมเนานะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปบุญโยจะบอกสุฟังแต่ว่ากอนที่พวกเราจะไปฟังนั้นบุญโยจะให้อาพี่น้องมาฟังความรู้สึกของน้องบุญยังเบุญมาถ้าเพื่อนว่าเพื่อนเป็นอย่างไดนนเนานะสีเป็นแนวใดเนาะสีให้บุญโยกลับบอลลี่นนนแนวใดแก่นะเป็นอะไร Hả? À, mưa bỏ Chắc mưa lâu Tại mưa là nó không mà dù nó Chắc mưa cái gắn bỏ Chắc mưa chứ đấy bát cho bù đi Mưa à, đây mưa Xong tựa bà quê mưa Mưa cho bà cao Ai mưa mưa xong thưa lâu Heo là nó Hả? Heo là nó cả heo dù Cả heo cả tham bà đà Năm nó cũng có lấy dù nè emốt mà tham một lúc, Bên này đây. Thanh vào đây. Mới vào ở đây đại áo vào phòng phòng một Hả? Thanh vào đây áo. ฉันโม้บัวบ้านอะไรนู้ดจังบ้านขับนช่างยาแล้วก็เจาะคอมพิวเตอรอีโอ้เม่นบอกฉันมองจีซีดันเครียบปุณานาว่าจเห็นวันนี้ยันทุ่เจมส ห็นแล้วว่านี่กระจิบกันเอาจุบละลาอันนั้นเอาชุบเขาไปเลยจับโมงเขาสีลางจามาเขาสางยาเาเอิกันเนาะีอไน่ด้คอยซีดีท้า,า,ทาเขา ไอไอซินนี่อะไรบ้านี่นะซินี่ปะละไรไปนำกันบอกเขาจิมฮับอยู่นห้องมอนี่เอาแค่ลงไ่เบอยักเมื่อบริยักเมื่อบย้วเมื่อบยักยูแล้วตัวเองพอดี พอก็ยักเมื่อคือกันตี่พอก็นเลท่ามห้องด้วยเสาร้ามือเราอออวอาอยู่นี้อยากไล่กเครื่อ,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 องสิงคโปร์ไปว,ว,วอ,อกนเรื่องันโอ๊ตตายพ่อจะสบายท้เฮา้จะได้กระไดโอ,อ,อ๊เนาะตัวเองอกันโอสิบุรอด หั่นปลอันแม่นบ่ไจะได้ฮะเป็นตายละละตายละละคำว่าคำว่าหั่นหั่นฮะหั่นเป็น่าตายเห็นบ่หั่นก็เม็นฮั่นเป็นภาาฮะธรรมชาติเข้าแล้วแล้วเ่าตายว่าจะได้ปะเนี่ยตายคงก็เป็นตา ตายละวล่ว่าจะได้อาไรนี่ยหันลกบอกดีๆเดี๋ยวเ็นแนวบเดี๋ยวก็เจอถ้าพอโนแมนบอกถ้าพอแมนบอแมนแท้บยักหันได้เนาะเ่บยักหันได้ กิน้อร์ทุกเป้าหรือยตีอยู่บ้านอนาเขาจะคือเขาจะว่ามือนี้นี้เขาจะสีลางบาสเนาะลางบาสกับสีแบบว่าสีไปห้าอันไปซองห้าบนอันซอสท่านียวันจ้าที่ว่ามันซอสเนี่ยได้นะ สามเขาเจ้าเว้าเน่นั้นแต่ว่าคือเว้านี่ค่อยกระซิบกระไรยู่แลว้วก็อาจจะให้เจ้าเบื้องเบิ้ง,งน้ำเข้าแล้วเป็นอะไรก็โทรบอกค่อยอลมกันซ่กากันท่ามเขาลดแหละคันว่าเขา้าอันนั้นออกมามันเป็นอะไรมันมีอีหยังมันซอสแบนได้มันมอยู่กองแขี้วกองข่างอะว่าท่ามไปเลยมันหูเล้งหูเล่านี่มันซอสฮะเนี่อ้าวเห็นใช่เปล่อยู่สายอยู่หม้อหรืออยู่ไก่อยู่หม้อหม้อนี่นะนน <laughs> ừ. Đi bác kia na. Ừ. Bưng à cho quăng bưng. Đi bọn lin tọ, lin tọ, lin tọ, lin tọ. Ờ lin to ừ. dạ. bưng. Ê. Ừ, Sai bưng. Ờ bưng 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 bưng. Ôi, nằm nong trước mưa. <cười> <cười> nằm nong trước mưa rồi nè. Vâng. Ờ, dù bọn khúm nè, mình khúm như thế này. มันไม่อยากไปกัดกันนะเจ้าเด็เป็นได้ลูกอ่ะชีเดออกแล้ตตี้มอเดีลลวตี้น้ำน้องอย่างย้อยอยู่เออแต่ว่ากไข่ไ mm. ล่เต้บเร้วนอกอปกติอารมณ์ดี ออปกติอารมณ์ด <là> ีอาเรียกเน้อเออยักเมื่อแล้วเดี๋ยวนี้นะเออเพราว่าผู้ดีแพ้เมื่ยักเมื่อแล้วบร้อนอยู่แล้วคิดอดป่ซาคิดฮอดแม่อฮะกคาิดอดแม่บ่เดี๋ยวไอิโทวิดีโอบักนั่นเนาะโทวิดีโอหาแม่เอาชื่อใดบ่พเมื่อกี้นะา ปานนจื้อเสียงอยู่ปานนมาเดี๋ยวกี้นะจื้อเสียงอยู่ปาโนนมาสัน้ <laughs> นย้อนคนดังยี่หัวดังย้นคนดังยีหัวดังเอ้ยพม่าดา <laughs> เขาหัวประดังมันจะเป็นคนดังอ่ะแม่แล้วมันต้องหัวดังดังแล้วเนาะ,ะอ่า คอยเด้อคุณจะเนื้อมาคอยเด้อนื้อเลยอ่าคอยเด้อขคอยเดคุณนั่นรวมกองฉะนั้นเนี่ยอีกย่งอคอยไรคอยไล่ของนยิ่เธอเลี้วไอ้นี่เป็นอะไรฮะเปลเป็นเงาเงาเป็นเศร้าเศร้า เดี๋ยวคนอยู่นี้บักไล่ยางสิเงาสิเสาสันเสาเทสเขาบอกวางยาให้กินเขาเคยสีเอาเขาหน้อห้องอ่ะนะาไมเขาสีใช้ยาเขาว่าสีซื้อเจริงเออเขาสเบื้องบาสเบิ่งแท่เบิ่งบาสอ่า ใส่สกําะะน,กน้ำหรอกระเนี้ยวหรอปาดใส่สกําน้ำมันใส่สกําน้ามันใส่สกําน้ามันเหื่อยเป็นหัวปาดชีตกลงเนี่ยได้เฮ้อหน่อเขาก็ได้หน่อก็อกตามเพลตามหม้อเนี่ยทีหรืจังได้เฮาหรือว่าเฮาชิโล่แต่ถ้าเขาเอาฟุ้นตัวนั้นมาแล้วเขาก็ค่อยซอกไปบ่อนอื่นโบะเนหนือนันโบะค่อยว่า เนาะเจะน้อยไปกวนไปโคเล่ไล่สูอันสเสือแล้วก็นยากไปอีกันเรียกว่าสีแนียวได้แข็งแข็งเบาเบาไดเลยคือันชื้นเหมือนกันพอกระโบหูได้ขันเซนตะกี้ผ่านมาเหาอยู่นี่ต่โดนกันยังบบหูเนาะเขาก็ยังเบาแต่โดนกันยังโบหูนะาไอพวกพวกนี้เบาแล้วพี่น้องมันเป็นเรื่องของแพทย์ของหม้อเนาะเหากับโบหูน้ำกับมีแต่ปรึกษากันที่ข้ามึงก็คดเดือนแล้ว แม่แล้วเอาก็ปรึกษากันว่าเอาสีเฮ็ดยังใดไฟแนวใดเบานี่จริงเพิ่นกระเบื้องดีเด้แผดหม้อเพิ่นกระเบื้องดีแต่หากว่าอาการของเกี้ยวนี่มันมันหนักโคตรหรือแนวใดมันจริงว่าดื้อยาแทๆเฮ็ดแนวใดสีดีเฮ็ดแนวใดสีให หลายคนที่ติดตามก็เป็นห่วงนะพี่น้องก็หลายคนก็ให้กำลังใจมาพี่นุกเก็ขอบอกขอบใจทุกท่านทุกคนนั่นแหละเพราะว่าสิกกำลังใจทางเบื้องแล้วให้กำลังใจหรือว่าส่งนำใจมาให้จากสิใหญ่แหงเขามีเวอร์นะส่ยาแห้งใส่ยาบมนแห้งเลยมันซื่อสุดที่หน่อยแหงดีสุดี่หนย hén cái hén thì nhung non kho sơ hén đây vú từ xì hết mình hén ở bên nay mình bộ hén mình tiền này đó mà ấy ni theo con là sáu thì ngâu bắt ni đi thế nào hả เท้าก็นะเ้ามมมองเหยืนมองท้องะน้ำตาล้วังรุนยืนมองท้องนะน้ำตาลวงงร่นคิดถึงหน้ามนหน้ามนคิดถึงคนจนทีหน้ามุนตาจจะรอน จิงตีตัวห่าง่วยอายผิดหวังยังเคยจิงวอนน้องเจ้านี่เอย้ยก่อนเ้าเคยได้อยู่คู่กันได้อยู่เมืองหลวงนคะรกวา้างใหญ่ ของสุขสมใจลืมอายแล้วบอตะวันจริงบอกกับต่าเข้าวก็กลายเป็นมันคิดถึงน้องอยู่ทุกวันใจจนสั่นอดกันน้ำตาของตัวแม ห้องต่อแม่ห้องอไรเนี่สิน่ะไหนยังห้องสิห้องปูห้องกมาปูนั่งอยู่ที่ง้นคิดเี้นะจำมองให้กันต่อไแล้วาอ่มใหม่้ความสำคัญที่ดีมีเงี ท <Wars> ี่ดีม <wh ats Napoleon> ียาลืมความสำคัญ um> นั <dunk 000> ่งอยู่เทียงน้าคิดเห็นหน้ายำห่วมหักกันแต่แล้วน้องมาเปลพันลืมความสำคัญได้ลืมความสัมพันธ์ได้ดีมีหน้าแล้วมเสซไสม ไอ้จึงฟักสีเฮียงสำเนียงเสียงเพลงห้องมาให้น้องจงคิดเสียว่าหนุ่มบ้านนาคนนี้ยังค้อโอ้ยคือฟาดิเนาะอย่าอย่าไปห้องคือบ่ห้องจีน่ะเออเฮ้เออเฮ้เลิกคุณจะเชียงคอให้ซื่อเออเฮ็ดเชียงคอให้ซื่อกว่ bàn, áo, vái, nang, du thiêng, áo lỏng hói, lỏng hói siêng ai bưng áo, để thoát nè, thiêng nào, nang du thiêng nào, kí thi nơ nam men sang mán, ai chưng phác siêng, sâm niêng siêng, tiếng hong mà ให้น้องจงคิดเสียว่าหนุ่มบ้านนาคนนี้ยังคอยวะเออเอาไปไนะให้น้องจงคิดเสียว่าหนุ่มบ้านนาคนนี้ยังเอาดีๆปนันจีบอกเขาเออแต่ตียกางวะอ้าวไปไปอ่า ให้น้องจงคิดเสียว่าหนุ่มบ้านนาะคนนี้ยังคอยวันเดือนเคลื่อนไปกุมใจเต็มทีแต่แล้วคนดีบ่มีแม่นแต่จดหมายจึงลืมหากเก่าสองเฮาขั้งก่อนหรือใด ได้ดีมีหาคนใหม่ปลอ่อยให้อ้ายมีมันตายเออโอ้พี <c oughs> ่น้องกูได้ทีมาเขาเบิ็งวิดีโอนี่เนี้สุดยอดเลยเอออย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจน้องมุญย่างเนาะ <c oughs> ว่ <c oughs> าจะอะไรว่าจะอะไร

อ้าวห้องแล้วนี่หนึ่งสายสองที่น้องวันนั้นน้องจงแบ่งปันตาตะลางให้มันสมส่วนอ่ะเซ็นต์ัวนี้บอห้องห้องไหมสาวสาวเออ น้องหักเปลือหักเข้าเปือกเข้าสารทั้งมวลโบนาน้องจะห้อยห้วนปั่นป่วนแนวคิดจิตใจหนึ่งไว้ใช่ิหนสายสองยิงหนึ่งสายสองยิงหนึ่งสายสยิงหนึ่งได้ก็บแมนยิงหนึ่งสายสต้องมีบรรหาแม่เนี่ย หนึ่งหนึ่งสายสองต้องมีบัญหาเหมือนดังโนโลานิทานว่าวนซอนไว้อย่าได้หลบมาหลอกสายอกหักซ้ำใจเสียความหู้สึกหลายหลายจะลงไลเสน่หคนงามหลายคนดี ลายผีเพื่อนว่าแก้มไก่ห้องใดที่บนนี้นะลายไม่ใหญ่ย่างใดสวยปุกเเือนงามมันต่างลายฮักมักสายหลายคนงามคำบนานน้องจะบอกซ้ำเวรคำจะตามสนองหนึ่ง บ่มีสองฮับห้องต้องดีสมเป็นสตรีนาลีสังคมโยกย่องน้ำใจก็ดีสมที่มาเป็นกู้ครองคำว่ายิ่งหนึ่งสายสองอายนี่ขอห้องอะอะแม่ประ,ะเีียว่า à bố sao <laughs> ai nhưng không chụp lại ê hết nè nhưng đồ chơi nhưng ai mai bông ơi à, chị thật luôn câu nè <laughs> à, à, ai xin đi là đây chị biết mua là đây đi chắc mua là vâng đúng vâng chắc mua là mọi chị hoạt mua đây เป็นยังยังเขาได้าานานสักไปานาทีเออนานสัก <c oughs> ปนาทีเบต้าถูกห่วยเด้อ <c oughs> อืออ๋อนี่แหละพี่น้องเนาะบุญญโกรธทีเด้ยวกับแจ็คลองบุญยังก่อนกะขัดเกลีเวเกิดเป็นห่วงอะไรแล้วนอย,ยักผ่าน้องบุญยังเปิดปัวมันดียักงูเฮ็ดพ่นว่ามันเป็นอีนย่งอีย่งกะสรุปคือเกลาเนาะว่าอ่าตอนนี้พวกเขาอย่างหล่อพดด่นพกวาดอยู่เนาะพ่นกวาดจักอันนาะ าการที่เพื่อนไปวิจัยเรื่องว่าจะเป็นื้อหรือเหนือดีอันนั้เนเป็นเรื่องเาะ,ะแล้วอันที่่องก็คือว่าเรื่องว่าเพนที่เพิ่นจากปีการเป็นปั่วผู้กเกี่ยวอยู่ทางที่คือมันอยู่เดบเวลมาก,ก้อน่าบุญจะรุปห้ฟังว่ามือนี้เนาะมือนี้คือหม้อเพื่อนได้ลมลมล,ม,ลมมือเซานี้เนาะเกี่ยวกับว่าเพื่อนมาย่างเปียงนะแล้วเพื่อนก็บ,บอกว่าเพื่อนสีไดเอาบุญย่างนี้ไปเข้าห้องลางบาสแล้วก็ไปสอกเบิ้องบนตุ่มันซอทั้งเนาะตุ้มันซอตว่ามันซออยู่บนใด เพราะว่าเมื่อวานนี้ฮันเพื่อนได้ไปกันห้าม้วนเข็มเราม้วนเข็มว่าโบมีส่วนเนาะเดือดเดือดเข็มนะตัวเฮ็ดที่มันเกิดจากแข็มฮั้นโบน่าจะโบแมนเนาะโบแมนว่าสั้นะแล้วก็เลยว่าเพื่อนสีเดย์เฮ็ดแนวนั้นฮั้นแต่ว่าบุญยูกับจีเดย์กลับก่อนเนาะสีเดย์กลับก่อนอาชิปให้ต้องเขารู้เพื่อนอยู่นี้แล้วก็มีย่างหลบไปสินะก็จะเอาถูกห้าอืมนั่นแหละเอาโอ้เอาข้าวโพดตัวนี้เราอ้อกูได้ ม่พี่น้องเดี๋ยวเข้าปนคนนี้เมื่อกี้มาเข้าปนคนนี้แล้วมาโทน้องอไไนใดนีบาแล้วนี่ก็ได้เ,ดเอาล่ะอางเค้าาหนีอนี้เลยสวย เฮานี้เลยสวยเมื่อถึงเนี่ยเสียแฟนทีแดนแห่งนี้นีน่น้ำริอสอดแดนสวรรค์ของคนหังมีแฟน,<ห>นเฮ<ข>าพักมาละหายปีพบหนุ่มเจ็ทีน้องกอเปลี่ยนใจจากเจ้าไปเฮ็ดงานอยู่แดนสวรรค์ น้องให้คำม,มันสัญญาว่าจะบหาไปแต่แล้ววันนี้คนดีก็มีลาให้ใจลืมสัญญาที่เคยให้ไว้ไปพอคนใหม่เปลี่ยนใจลืมลาน้องโทรมาบอกมาลาว่าสิเอาผัวพอปานว่าป้าพาหัว ห <S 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 time, Again, ูตาเมือดมัวเมื่อยินคำลาโทรมาบอกอายอยากให้ไปห่วมงานนีวาอายอยากไปอยู่เด้อน้องลาแต่ยานน้ำตาของอายอย่ก็แต่ยานน้ำตาของอายตกในสิวะเดนสวัรค์เจ้าเอวยจงเอวยผรอนใส ให้เขากับคนหาหักใหม่ขออย่าได้พบความสมองคนจนบุญน้อยจำต้องถอยห่างแม่เนื้อทองศาสตรนี้อ้ายบ่ได้น้องอายกะสีคองศาสนาทามียอกมยอกห้องหดอบหอกห้องหอกหยอกหอก ไม่น้าไปฝึกฮองไอที่ฝึกฮองให้เสียงเพลงกระดังเสียงเสียบกระโคบกระดังยูสั่เสียงเสียบลาลาเสียงเสียงเสียงระดังเสียงเสียบกระดังอ่ะเอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะกะไล่คนที่ติดตามมากระชิบเบิ่งจนจบถ้าประเทศที่งคลิปนี้จนจบเนาะว่าปุญโยเดงแต่เริ่มต้นมาเนาะปุญโยก็เขาปอะคับใจเนาะก็ฝากให้ อาผู้ใดอยู่อยู่หมออยู่ไกลก็มาเบิ่งน้องบุญยังเด้เนาะเป็นกําลังใจให้น้องบุญยังด้เด้อสําหรับคลิปนี้บุญโยก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะมีหยังก็ค่อยบุญโยสิอัปเดตให้พี่น้องฟังมเด้ออ้บ๊ายบายอ้าวขอบใจบ๊ายบายบ๊ายบายแม่บิน้ากทมือจนตุ๊กเลย